สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเอฟจะมา คือต้องเล่าก่อนว่าไอตัว Chanel Wallet on Chain น่ะที่เอฟเพิ่ง unboxing ไปอะค่ะทุกคน และที่เอฟบอกว่าถ้าได้ดู What ถึงตรงที่เป็น What's Fit ใช่ปะจะเห็นว่ามันมีเวลาเราใส่ของอะมันจะบุ๋ม ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าไงมันจะเหมือนมีอะไรจิ้มจิ้มออกมาจากตัวหนังทำให้หนังดูไม่เรียบถูกไหมคะ ทีเนี้ยเอฟไปดูรีวิวหลายๆที่มานะเขา มีการใช้ไอ้สินค้าตัวเนี้ย นะ ที่มันจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกเหมือนว่าที่รองฐาน นะคะอันนี้เอฟสั่งมานะ จากใน Shopee <laughs> ก็ถามว่าคุณภาพโอเคไหมก็ก็โอเคนะดูมีความแบบเป็นสีเบอร์กันดี้แล้วแบบหุ้มด้วยหนังแบบนี้นะคะก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองรีวิวสินค้าตัวนี้ให้ดูนะนะคะก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครโอเคเดี๋ยวเอฟจะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะแต่ว่าไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะ <laughs> ซื้อเองรีวิวเอง <laughs> นักเลงพอนะคะก็นะลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะให้ดูก่อนด้านข้างก็จะมีขึ้นมาแบบนี้นะ ด้านล่างแบบนี้ถามว่าหนักไหม ก็มีน้ำหนักประมาณนึงนะคะแต่ไม่ได้ถึงกับแบบคือพอใส่เข้าไปอ่ะ พอใส่เข้าไปอ่ะมันไม่ได้ทำให้ตัวกระเป๋ามันหนักขนาดนั้นนะคะไม่ได้รู้สึกนะ ก็แต่ว่า เวลาได้มาค่ะไอ้ตรงเนี้ยมันจะกางออกมาเยอะพอสมควรนะคะเอฟก็จะบีบบีบเข้าไปนิดนึงนะเพราะว่า เวลามันกางมากๆค่ะทุกคน กลายเป็นว่ามันดันหนังข้างๆตรงนี้ให้มันเห็นเป็นรอยออกมานะเอฟก็จะบีบๆเข้าไปหน่อยนะคะก็เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยดีกว่านะจะได้ไม่ยาวมาก คือหลังๆอ่ะจะเริ่มรู้สึกว่า <laughs> ไม่อยากทำคลิปให้มันยาวมากเกินไปนะเพราะว่ากลัวกลัวคนดูแบบดูไม่จบนะเดี๋ยวเบื่อซะก่อนนะ ก็ เริ่มแรกก็คือเปิดกระเป๋าลงมาใช่ไหมคะเปิดกระเป๋าออกมาไม่ใช่เปิดกระเป๋าลงมาเอาใหม่นะ เดี๋ยวคุณลิลลี่ด่านะ ทีนี้เราก็ยัดน้องลงไปเลยจ้ะนะขออนุญาตทำตรงนี้นะเพื่อความแบบ ถนัดนะ ค่อยๆดันลงไปนะคะทุกคนทีละฝั่งก็ได้ อ่า ดันลงไปให้สุดนะ สุดไม่สุดดูยังไงก็ดูจากตรงนี้ด้านล่างนี่ น้องก็จะมีความแบบกางออกนะแต่ว่าเป็นลักษณะของการกางออกที่ไม่สามารถมีของใดๆจิ้มออกมาทำให้น้องเสียทรงได้นะคะ อ่าแล้วก็ ด้านนี้เป็นแบบนี้นะก็จะมีนิดนึงเห็นปะเดี๋ยวเดี๋ยว น้องโซ่ค่ะน้องโซ่เกะกะมากเลยค่ะลูกอ่านิดนึงเอฟก็จะกดกดเข้าไปนะคะเพราะว่าตัวนะตัว ฐานตัวนี้มันสามารถบีบได้เนาะ ก็จะกดกดเข้าไปหน่อยนะ อ่า เนี่ย อ่า พอถ้ากดเข้าไปแล้วก็จะดูเรียบร้อยดีนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือวันนี้เอฟลองใช้น้องนะ เพราะว่าเอฟ เอ่อ ได้ฐานตัวนี้มาก็เลยลองเอามาใช้วันหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ด้านในก็จะเห็นเป็นแบบนี้ อ่า มันช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องหนึ่งคืออย่างที่เอฟบอกว่าหนังตัวนี้จะได้ไม่ถูกจิ้มออกมานะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันช่วยเรื่องของการเวลาที่เราวางของเข้าไปอะค่ะ ตรงเนี้ย ตรงด้านล่างอะมันจะไม่โดนขีดข่วนนะ เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอฟจะลองใส่ของให้ดูว่าใส่ของแล้วเป็นยังไงนะคะ จะได้ดูด้วยว่า <laughs> ใส่อะไรได้บ้าง <laughs> อะไรที่ไปต่อได้บ้างจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็เริ่มต้นด้วย Kavi Card Holder นะ ไม่ได้ใส่เงินนะ อันเนี้ยบัตรประกัน คือพกไว้นะเพื่อความอุ่นใจนะคะ อ่า ใส่เข้าไป ก็เป็นแบบนี้นะ นี่นะ อย่างที่สองขาดไม่ได้อย่างที่บอก AirPods นะ นี่ใส่เข้าไป อ่า น้องก็จะไม่ค่อยเบียดแล้ว เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไปเขาเรียกว่าช่วยกางทรงของกระเป๋าให้มันกางออกมาโดยที่เราไม่ต้องแบบยัดยัดของลงไปอะค่ะ เนาะ อย่างที่สามก็ซับมันนะ อืม นี่ เท่านี้เองวันนี้ที่พกมา <laughs> น้อยมาก อันนี้ ยู เอส บี งานนะ เผื่อมีฉุกเฉิน ก็พกงานมันมักจะงอกในเวลาที่เราไม่ทันตั้งตัว <laughs> อ่า หย่อนลงไปนะ จริงๆหมดแล้วแหละของที่พกวันนี้เนี่ยการ์ดก็อยู่ข้างหลังอย่างที่บอกนะคะ เงินนะ อ่า แล้วก็แอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ ก็วางลงไปแบบนี้ อ่า วางลงไปด้านบนแบบนี้นะ ก็คือวันนี้เอฟไม่ได้พกลิปสติกนะ คือเนี่ย อันเนี้ยดีนะ วันนี้ทาเป็นลิปสติก Hermes มาแล้วแบบมันติดทนมาก <laughs> เพราะอะไรทุกคน ดูสิจะยัดลิปสติกไว้ตรงไหนหรอ ถามหน่อย <laughs> เออ นะ ก็ใช้ใช้วิธีว่าทาลิปสติกที่มัน เอ่อ ทนทานแทนนะ นะคะ ก็แล้วก็พอใส่ของเข้าไปแล้ว ถ้าเกิดมันมีรอยแบบโป่งๆออกมา ทุกคนก็ดันๆมันเข้าไปหน่อย บางทีของมันดันนะ นี่นี่นี่ไง อย่างเงี้ยด้านเนี้ย อ่า นะ ดันเข้าไปหน่อยนึงนะ คือจริงๆถ้า ถ้าคอมเมนต์กับคนขายได้ก็อยากคอมเมนต์ว่าไม่ต้องทำไอ้ตรงเนี้ยสูงมากหรอก เออ สุดท้ายมันมาดันๆตรงเนี้ย แล้วมันไม่ได้ประโยชน์อยู่ดีนะคะ ก็นี่ด้านล่างเห็นไหมใส่ของแล้วก็ไม่มีรอยจิ้มออกมานะ อ่า เรามาลองปิดดู วันนี้ลองใช้แล้ว เมื่อกี้ไปสยามมากลับจากสยาม เออยอมรับเลย <laughs> ว่ามันปิดยาก นะคะ เดี๋ยวนะ อ่า คือต้องใช้สองมือปิดอะทุกคน <laughs> นะ ก็ เอาเถอะนะ มันเป็นกระเป๋าสุทธิเนี่ยเนี่ยโบกออกมาอีกแล้ว อ่ะ ก็ กดเข้าไปหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ไม่รู้จะ work หรือไม่ work นะ สุดท้ายอาจจะไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่าไหนๆสั่งมาแล้วอะก็อยากมาลองรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ก็ ลองดูแล้วกันว่าทุกคนโอเคไหมนะ ได้พลีชีพในการสั่งมาให้แล้วนะ สั่งมาให้ดูก่อนนะ ประมาณนี้ ส่วนตัวเอฟอะ happy มากกับตรงที่ฐานมันไม่ไม่นี่นะ แต่ว่าก็จะติดปัญหานิดนึงไอ้ตรงเนี้ย อืมกำลังคิดอยู่ว่าจะลองหาวิธีตัดส่วนเกินออกดีไหมด้วยตัวเอง <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ ก็ ประมาณนี้สำหรับตัวเขาเรียกว่า ฐานรองนะ ของน้อง Wallet on Chain นะคะ ที่เอฟเห็นนะมันก็จะมีขายหลายสีนะ มีสีนี้สีเบจสีดำอะไรเงี้ย เพราะเดี๋ยวนี้ Wallet on Chain เขาเขาก็จะออกมาหลายสีใช่ไหม บางที Interior ก็อาจจะไม่ใช่สีแดงเบอร์กันดี้แบบนี้เสมอไปนะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะว่าโอเคหรือไม่โอเคสำหรับเอฟอะเอฟติดแค่ตรงนี้แหละ เออ นะ นอกนั้นเอฟก็รู้สึกว่าเออ มันก็ทำให้เอฟใช้งานได้สบายใจมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้อยากทำอะไรให้ดูอีกดี อ๋อ แล้วก็วิธีการเขาเรียกว่าที่เอฟใช้อ่ะ คือทุกคนสาย Wallet on Chain มันยาวมากใช่ไหมคะ ฉะนั้นน่ะเวลาเอฟใช้อ่ะ เอฟคงไม่ทำให้ดูแบบทุกทุกแบบหรอกนะ เพราะว่ามันมีวิดีโอค่อนข้างเยอะและที่วิพันสาย Wallet on Chain แบบหลายๆทบแล้วใช้ได้หลายๆแบบอะแต่ว่าเวลาเอฟใช้อะส่วนตัวแล้วกันเอฟก็จะใช้แค่ พันเข้าไปหนึ่งรอบแบบนี้นะคะ ทุกคนให้สายมันสั้นลงนะ อืมอ่ะเห็นยังว่ามันปิดยากอ่ะเห็นแล้ว <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วเวลาเอฟใช้อ่ะขออนุญาต ลุกนิดนึงอ่า เวลาเอฟใช้มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ต้องยืนไหมล่ะ อืม ยืนก็ได้ อยู่ประมาณนี้อ่ะย่อให้ดูนะคะ อยู่คืออยู่พอดีพอดีอ่ะ แล้วก็เวลา cross body อ่ะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย เออ อ่ะ มันจะมีจุดที่พอดีไหม อ่า แบบนี้ละกัน อ่ะ ปวดเข่าเนี่ย โอเค ก็เอฟจะใช้ประมาณนี้นะคะ ก็ ถือว่าเป็นความยาวที่โอเคนะ เออ ตอนแรกจะลองเอาไอ้ตัว ที่ปรับสายที่เอฟใช้กับตัว Chanel Diana มาใช้อ่ะ แต่ว่า คือโซ่ของตัวเนี้ยทุกคน ให้ดู โซ่ตัวนี้มันไม่มีความแบบ มันไม่ห่างกันอะเออ เอฟก็เลยไม่รู้จะแทรกไอตัวปรับสายไว้ตรงไหนนะ กลัวมันจะเป็นรอยอีกก็เลย ใช้วิธีพันสายแบบนี้ดีกว่านะคะ ก็ ประมาณนี้นะ คือจริงๆมันมีวิธีพันสายหลายแบบแหละ เออ ถ้า ลองหารีวิวกันดูแล้วกันเนาะ ว่ามันพันยังไงได้บ้าง มันพันได้หลากหลายแบบอะ Wallet on Chain อะ อืม แบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ย เนี่ย เอาไม่สวย เออ นั่นแหละ <laughs> แบบนี้ก็ได้นี่อะ นะเป็นอันเล็กๆ เป็นคลาสไปงานก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็น้องมีความ หลากหลายในการใช้งานนะอะ แบบนี้ก็ได้แบบเออถือไปงานแบบเล็กๆน้อยๆของแขนอ่า นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้าเกิดสมมติว่าชอบตัวสินค้าชิ้นนี้เอฟจะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แต่ว่าก็ลองดูข้อดีข้อเสียของมันละกันอย่างที่เอฟบอกไปเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะ แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เอฟด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ